ที่บุคคลได้ทำไว้แล้วมันเป็นเช่นนั้น
ตกลง
อย่าไปนึกนะว่า คนที่บุญแม้จะ ไปขอสิ่งใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีค่ะพบกับแม่ตุ้ยนะคะ
ฟังแล้ว
ในช่องงามโชคบักหลา Family นะคะ
จับหนูตัวนั้นเอาไป
วันนี้ แม่ตุ้ยจะมาเป็นควานของพ่อโอเล่ค่ะ
จับหนูไปขายคนรู้งามหนูก็ซื้อเอาไว้
ในรอบ 4 เดือนที่ตกมันเนาะยังไม่เคยขึ้นพ่อโอเล่สักทีเลยนะ
เลยเล่าเรื่อง ไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังที่วัดพระเชตวัน
ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราขึ้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ญาติโยมฟัง
โอ้ยงามไปไหนนะ
มันได้กระทำแล้วมันเป็นยังไง ก็ยายคนนี้เป็นชาว
มาเด้อมาเด้อโอ้ยลูกน้องเยอะจังเลยเนี่ย มาทั้งแก๊งเลยจัมโบ้ปีโป้กาแฟ นะ
ตัดแล้วไปเกียรติเกีย
สวัสดีนะคะโอเล่ขอขึ้นหน่อยนะ ตรงเลย
ใกล้ประตู
ดูค่ะ โอ้เจ้าคือสูงแห้งแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไม่ได้
พระราชวังนั้น
สูง สูง
ภาคเหนือ
โอ้ยเจ้าคือสูงแห้งแท้ โอ้
โอ้ยส่วนลูกไส้เขาก็ไอ้ยังตรงนั้น
โอ้น้ำ
เป็นเพื่อนครับอันเอ้ย
ตรงนี้ก็เรียกราคาไม่ต้องจะเลย
เออ เออเออ นี่ เจ้าขี่ไปรับไม่วาดกลับมา
คุณ
พุ่นเจ้าขี่ไปรับวาสนากลับมาพุ่น
ไปรับวาสนากลับมาเร็วเร็ว
ไป
ต้นไม้เบื้องล่างของตนลงมา
ไป ไปรับเมียกลับมา
ไก่ตัวล่างร้องตะโกนขึ้นไปว่าใครว่ามาถ่ายอุจจาระรถเรา
เดินเดิน เออ เดินเดินมันก็เดินเดิน
ไก่ตัวบนก็พูด ขอโทษด้วยไม่เห็นโทษว่าไม่เห็น ไม่คิดว่าใครจะมานอนอยู่ข้างล่าง
เยอะ
ไก่ตัวล่างก็โกรธ โกรธมาก จึงอวดจากการคราบของตนว่า มีอานุภาพเพียงนี้เอามาอวดก็ได้ ข้ามี
โอ้ยหันดากไม่ยัง
มากกว่าเธอหลายร้อยเท่า ใครได้กินเนื้อ
ไปนู่นไปเรียกแม่มาแล้วนู่นแม่สูอยู่นู่น
จะได้เป็นพระราชาในวันนี้ คนกินเนื้อข้างนอก เนื้อข้างนอกก็คือ ข้างในใจ คือคงจะเป็นหนัง คงจะเป็นเนื้อติดหนัง ถ้าเป็นสตรีก็จะได้เป็นอัครมเหสี
อืม
ถ้าเป็นบุรุษก็จะได้ตำแหน่งเสนาบดี
อืม
ส่วนใครกินเนื้อติดกระดูกของข้าคนคนนั้นจะเป็นยังไงได้เป็นผู้คลัง จะได้เป็นรัฐมนตรีทางบก ถ้าเป็นบรรพชิตก็จะได้เป็นผู้เข้าถึงราชทูตมีพระราชาอุปถัมภ์อุปถัมภ์
อัน ปกติแล้วนะครับ
มีอานุภาพมากถึงฝั่ง
ปกติ เขาไม่ค่อยให้
คนมีบุญได้กระทำเนี่ยเป็นยังไง
แม่ตุ้ยขึ้นขี่นะครับ
และกับคนไม่มีบุญ
ไปห้างเถอะไปห้างเถอะ เบาได้เบาลูกพี่ได้เบา
แต่หลังจากตกมันรอบนี้ครับ ตกมันรอบนี้ เขาให้แม่ตุ้ยขึ้นขี่เลยนะครับมาถึงก็ ยกมือไหว้เขาแล้วก็ ขอขึ้นเขาก็ให้ขึ้นเลยนะครับ
โอ้ว้า
ซึ่งไพโอเล่นี่ เนื้อหนังนี่เต่งตึงมากครับตกมันรอบนี้เต่งตึงมาก
เอาเลยเอา
ฮะเราคอยดูว่าเขาจะไปตามภรรยาเขากลับมาบ้านได้ไหมครับภรรยาหนีไปนู่นแล้วครับ
สามีก็บอกว่า
ภรรยาหนีไปนู่นแล้ว
ไก่ตัวนี้มันมีอานุภาพ
เอา
มา
คันมากๆไปตามแม่กลับมา ดูซิไอ้เจ้างามไปตามแม่จะตามยังไง จะไปตามหรือจะไป หายไปด้วยกันเลย ขอถูเสาหน่อยนะครับ
สองสามีภรรยาก็นำ
มาไปไปไป
เอาไปวางไว้
ตรงนั้นมันเป็นโคลนนี่
แล้วลงอ่าง
มันยังไม่แห้งดินี่
ใส่
ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนนะคะเราอยู่บนหลังพ่อเล่นะคะนู่นพ่อน้อยไป เอาแม่วาดกับอาลามานะคะนู่นไปเดินลุยนากันแล้วนะคะ
แล้วจากคนนำ
โอ้โอ้พ่อเล่เจ้าอย่าหันแรงเลยคอยสิตกหลังเจ้าเด้
ดาบทรุ่นหนึ่ง
เบาๆ
กับตระกูลของนายควานช้าง
นะคะ อยู่ข้างบนคุณพ่อนะคะก็จะสูงหน่อยเนาะ
มอง
โอ้นู่นค่ะอาลามาแล้วอาลามาแล้วโอ้หันแห้งแท้ โอ้ พุ่นพุ่นพุ่นเห็นโตน้อยๆพุ่นผู้ใดเนาะนั่นน่ะ ผู้ใดอยู่ข้างหลังวะ อาลาแม่ตัวนั่นแม่ นะคะนู่น ไปแล้วค่ะไปไม่สนใครเลยนู่นอาลาน้อยของเรา ไปแล้วมานี่ลูกมานี่ไปหาถุงเล่นแล้วค่ะตัวนี้ นู่นค่ะอ้าวคุณภรรยาก็มาแล้ว เนี่ยค่ะคุณภรรยานี้ไปถูตัวนะคะคัน กระโดคันกระเดี้ยนะคะโอ้อาลาพุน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 
นำเอาอาหารมาให้กับ
ดูนะคะเจ้างามทำอะไรนู่นมานู่นแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาหาคุณพ่อคุณแม่แล้วโอ้ยอ้วนเอ้ยนะ อ้วนมาแล้วนะคะ ดูแม่วาสนาของเราน่ารักมากนะคะ ดูลูกชายก็เดินวนนะคะ นู่น เดินวนไปข้างหลังนู่นนะกวนนะ กวนคุณพ่อกวนคุณแม่กิน หญ้านะคะ แม่วาสนาของเราเรามาดูพ่อเล่กันนะดูงาเขา โอ้งาพ่อเล่ควายเลยนะคะเป็น
ส่วนนายควานช้างทราบว่าพระราชาของตน
อีหยัง บ่วงบาทนะ นี่
พระชนแล้ว
นะคะ
จึงได้นำสห
นู่น
ปนะคน
แอมของเขา ก็บรรยากาศข้างบนก็จะเสียวๆหน่อยนะคะกลัวตกค่ะโอ้ยหน้าข่อยคืองามแห้งเทว่าฟ้าเต็มหน้าเลยค่ะพี่น้องบ่เคยได้เห็นกระจกบ่เคยได้เห็นกล้อง โดนๆเห็นเทื่อก็โอ้ตกใจเจ้าของคือกันเด้อค่ะเด้อ อันแม่ๆท่านใดมีครีมดีๆก็ส่งมาให้ท่าในเด้อค่ะเพื่อสีขาวน้ำขาวแน่เนาะ โอ้โหดูลูกชาย
อันคิมยังครับคิมล็อกบ่ครับ
นี้ก็จะเป็นเพราะ
ฮะ
คิมล็อกบ่
สติปัญญาและการนำนายควานช้าง
ครีม ความงามเลยเนาะ
จึงสมควรให้นายควานช้างเป็น
ดูค่ะลูกชาย
ไปแล้วไปอีกแล้ว
ปาดหน้าปาดหลังค่ะ
มานี่เลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ค่ะ
ตั้ง
สามกุมารมานู่นแล้วค่ะปีโป้จัมโบ้แล้วก็กาแฟนะคะ
ราชกุลุปกา
ผู้พิทักษ์องครักษ์น้องช้างนะคะ <laughs> มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วเจ้างามก็มองนะ นี่นะคะเจ้างาม ยืนกินชิวๆนะคะ ยืนกินชิวๆแล้วก็มองดูน้องๆอีหยังเนี่ย
คนไม่
โอ้ยคุณสามีเพิ่นจุบภรรยาเพิ่นค่ะ นี่ดูแม่วาดกินมีความสุขมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะดูนะคะ
ไว้ได้เป็นมาก
เนี่ยเห็นไหมพ่อแม่ลูกเขากินหญ้าด้วยกันยามเย็นนะคะมีความสุขจังเลย เอาถอยถอยพ่อเล่ถอย โอ้ยงามสายปาด
คนมีบุญเท่านั้น
ปาดหน้าปาดหลังค่ะเบิง
เมื่อบุคคล
เบาๆพ่อเลยเจ้ากระหันเบาๆนี่เป็นยังข่อยกระย่านตกเนาะ ตอนนี้แม่ตุ้ยจะขอลงก่อนนะคะ
เรียกว่าบุญ
เสียวค่ะกลัวค่ะสูงมากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่เคยขึ้นพ่อเล่นานแล้วแบบมาปีนี้เหมือนเขาสูงมากๆเลย
อ๋อ
น่ากลัวมากๆค่ะปวดเอวด้วยค่ะพ่อเล่จ๋าส่งมาค่ะจะลงแล้วค่ะส่งละ ลง ส่งดีๆนะคุณพ่อ เดี๋ยวคุณแม่ตกนี่แย่เลยนะคะ
ท่านกล่าว
โอ้ย
<laughs>
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ให้ขึ้นนะคะ
เออ เออ
โอ้ย
<laughs>
ปวดเอวเลยค่ะแบบว่า ต้องย่างจังสี่เลยค่ะย่างสี่ <laughs> ย่างคือเป็ดเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวเราก็
ท่านเหล่านั้น
ดูค่ะนู่นแม่กับลูกไปแล้วนะคะ
อืม
มาค่ะเดี๋ยวแม่ตุ้ยจะพาไปดูอลากับแม่นะคะ
ตายจาก
ทีนี้ดูค่ะนู่นลูกชายไปงัดข้ออยู่นู่นค่ะ งัดข้อกับไม้กับต้นไม้นะคะ ไปแล้วค่ะไม่สนใจลูกเลยแม่ก็รีบจัด
เรียกว่ายอดบุญ
รีบจังเลย
ยอด
รีบเบอร์นี้นะคะรีบไปเล่นค่ะ พอๆกันเลยมา
ปรารถนา ถนาว่า
ไปแล้วค่ะละไม่สนเลยนั่นไปสายนั่นสิกลับบ่บ้านนั่น
อาสวะ
เขาให้มากินหญ้าเขาไม่ได้ให้มายางด้วยนะ หาแต่แนวลินค่ะแม่ๆค่ะ โอ้โหแบบเป็นประสบการณ์เลยนะคะ ได้มาขี่พ่อเล่วันนี้หลังจากที่เขาตกมัน ไป4 เดือนเนาะ หายแล้วก็ลองมาขึ้นดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โหเขาสูงมากเลยนะคะ สูงกว่าเดิมมากเลย แล้วแบบ เสียวด้วยค่ะ เสียว แม่ตุ้ยเป็นคนที่กลัวความสูงด้วยนะคะ <laughs> เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบความสูงเท่าไหร่ นี่มาขึ้นเขาแบบโอ้โหเดินก็เยิบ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 นะ
เจ้าขากล้องไปเบิ่งทางนี้สั้นๆไหม
สูง แล้วก็เลยแบบ
เอ้ย นี่
ขอตัวลงก่อนนะคะ ปวดเอวมากๆเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นด้วยนะคะ4 เดือนแล้วมาขึ้นพ่อเล่ทีหนึ่งเนาะนานๆจะได้ขึ้นทีนะคะ โอ้น้องปูเป้ก็เก่งมากๆเลยนะ น้องชอบอะค่ะ แต่แม่ตุ้ยบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว อายุเริ่มเยอะแล้วปวดเอวค่ะ ไม่ได้
ดูความสูงไง
กลัวความสูงด้วยนะคะ ก็เลยแบบขออนุญาตลงก่อนนะคะ ค่ะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ ในช่องงามโชคบักหลา Family นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช้างกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มีบุญนะได้